ทำนายความฝันเกี่ยวกับการพนัน ฝันว่าตนเองเล่นการพนัน แปลว่าจะมีเงินทอง ใช้สอยไม่ขาดมือ ถ้าฝันว่าเราเข้าบ่อนไปเล่นพนันนะ ถ้าในความฝันเนี่ยท่านไปเล่นพนันแล้วถูกคนโกง ถูกโกงพนันเนี่ย แปลว่าศัตรูพยายามทำลายคุณ หากฝันว่าไปดูคนอื่นเขาเล่นพนัน เช่น ฝันว่าเข้าบ่อนแล้วไปดูคนเล่นการพนันเนี่ย แปลว่าคือคุณน่ะระวังอย่าหูเบา อย่าให้ความคิดของคนอื่นเนี่ย มามีส่วนในการตัดสินใจชีวิตของคุณ อย่าหูเบา อย่าให้ความคิดของคนอื่นมารบกวนการตัดสินใจของคุณ ฝันว่าตนเองชนะการพนัน หรืออาจจะเป็นเล่นบิงโกแล้วชนะ หรือเล่นไพ่แล้วชนะก็ดีเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาสู่ในชีวิตค่ะ ฝันเห็นเด็กเล่นเกม เช่น ฝันเห็นเด็กเล่นเกมเป็นพวกเกมไพ่เกมอีแก่กินน้ำ ไพ่ป๊อกหรืออะไรแบบนี้ แปลว่าคุณอาจจะได้โชคลาภจากเด็กๆนะ ฝันว่าถูกโกงการพนันเนี่ย ต้องระวังเนี่ยจะถูก ให้ระวังเนี่ยจะถูกคู่แข่งทางการค้าเนี่ยกลั่นแกล้งได้ ให้ระวังจะมีปัญหาในด้านธุรกิจเข้ามา การดำเนินธุรกิจไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น หากในความฝันเนี่ยท่าน คือหากในความฝันเนี่ย ท่านน่ะเป็นนักพนันหรือเป็นประมาณเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรแบบนี้ แปลว่าในการดำเนินกิจการในการทำงานเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะ หากในความฝันน่ะท่านแพ้พนันเนี่ยให้ระวังศัตรูจะทำลาย ฝันว่าเล่นการพนันกับเพื่อนๆเนี่ยให้ระวังจะทะเลาะกับคนรัก ฝันว่าเล่นการพนันคนเดียวอ่ะหรือว่านั่งเล่นไพ่อยู่คนเดียวเนี่ยท่านเนี่ยจะมีปัญหาส่วนตัวค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องเสียเงิน ฝันว่าเล่นพนันด้วยลูกเต๋าหรือทอยลูกเต๋าแล้วชนะ ฝันว่าทอยลูกเต๋าแล้วชนะก็คือพวกไฮโลอ่ะ แปลว่าท่านมีเกณฑ์ได้มรดกแบบฟุกๆค่ะ ฝันว่าเล่นพนันกับคนจำนวนมากแล้วท่านชนะเนี่ย แปลว่าท่านเนี่ยจะมีเกียรติยศและชื่อเสียงค่ะ ฝันว่าเล่นพนันแบบวงล้ออ่ะ แบบที่เป็นวงล้อคล้ายๆรูเล็ตอ่ะ ก็แปลว่าของที่หายจะได้คืน ฝันว่าเล่นหมากรุกเนี่ยนะคะ ถ้าท่านฝันว่าเล่นหมากรุกกับเพื่อนเนี่ย แปลว่าท่านเอาเวลาที่มีค่าไปทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ค่ะ เลขนำโชคนะคะ 1 1 3 7 8 1 3 7 8 ค่ะ